นะฮะเมื่อวันที่ 14 วันพุธที่ผ่านมานะครับสาวุธนะครับ
ครับ
ก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่คุณน้าไปกราบสักการะอาเหล่าแปะ
ครับ อ๋อ
นะฮะ
ครับ
อาเหล่าแปะโรงสีหรือว่าท่านเซียนสามตาหวยลั้งเซียน หรือจอซัวแปะนะที่วัดศาลเจ้า
ครับ
จังหวัดปทุมนะครับวันนั้นโชคดีมากเลยนะครับ
ครับ
ได้เจอท่านพี่พันธ์นะฮะท่านเป็นหลานอาเหล่าแปะเลยนะฮะหลานสาวอาเหล่าแปะเลยนะฮะ
อืม อ๋อครับ ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับท่านพี่พันธ์นะครับโหท่านน่ารักมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ไปกราบสักการะอาเหล่าแปะ
ครับ
โกกิมโคยนะฮะหรือว่า
ครับ
จอซัวแปะ แต่สมัยก่อนที่บ้านจะเรียกอาเหล่าแปะว่าหวยลั้งเซียนใช่ไหมฮะ
อืม เวลาเสียงแปะลงสี
แปะโรงสีนะฮะเพราะว่าท่านได้
ครับ ท่าน
ช่วยสละเวลามาช่วยดูเรื่องฮวงจุ้ยให้กับทางที่บ้านคุณอาเหล่า
เปิดลงสี
บรรพบุรุษนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้โอ้วันนั้นได้เจอท่านพี่พันธ์พี่พันธ์บอกว่าวันนี้โชคดีมากเลยนะครับพอดีวันคล้ายวันเกิดของท่านพี่พันธ์นะฮะแล้วก็ได้
โชคดี อ๋อ
มีการทำพิธี ไหว้อาเหล่าแปะด้วยนะครับแล้วก็
อืมครับครับ
อนุโมทนาบุญนะฮะ
ครับ
แล้วก็วันนั้นโชคดีคือพยานที่ไว้แจกนะฮะกับรูปอาเหล่าแปะรูปเล็กๆนะฮะ
ครับครับ
พอดีเพิ่งมาส่งให้ด้วยนะครับก็เลยได้รับมอบมาโอ้โหซึ้งใจมากเลยนะครับแล้วก็เห็นคุณพ่ออยากได้คล้ายๆพยันที่ใส่ในคล้ายๆหลอดตะกรุดนะฮะ
ฮะ ครับ อ๋อเป็นตะกรุด
ผมก็เลยไปเรียนถามก็คือร่วมทำบุญนะฮะ
อืม
200 บาทได้
ครับ
มาไว้พกติดตัวนะครับให้เราแปะช่วยคุ้มครองนะฮะหรือว่าบางท่านอาจจะเลือกเป็นรูปก็ได้นะฮะแต่ผมว่าไม่
อืม ครับ รูปเหมือนนะ
รูปเหมือนนะเราแปะมีหลายอิริยาบถนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าขนาด
ครับ
4x6 หรือว่า 5x7 นะฮะก็รวมใส่กรอบร่วมทำบุญ200 บาทนะครับ
อืม
ก็เป็นอะไรที่น่าโอ้โหวันนั้นซึ้งใจมากเลยนะครับแล้ว
อืม
ได้เจอท่านพี่นีนะครับขออนุญาตเรียนถ่ายรูปกับท่านพี่นีด้วยนะฮะแล้วก็ได้คุยนะครับเพราะว่า
อืมครับ ครับพี่พันธุ์พี่พันธุ์
พี่พันธ์ขอประทานโทษนะครับพี่พันธ์นะฮะแล้วก็พอดี
ฮะพี่พันธุ์
มี เหล่าซิมก็คือคุณเป็นคุณย่า คนที่สามแล้วกันนะฮะ
ฮะฮะ
เราคุณย่าก็คือคุณย่าผมใช่ไหมฮะแล้วก็
อ่า
น้องสะใภ้คุณย่า
อ๋อ
ก็แซ่โกคุณย่าก็แซ่โกแล้วก็มีเพื่อนคุณย่า
เออ
กับอาเหล่าซิมนะฮะ
ครับก็แซโก
ก็แซ่โกนะฮะแล้วก็
อ๋อ
ภรรยาของเพื่อนคุณย่ากับอาเหล่าซิมก็แซ่ รู้จักกับท่านพี่พันธ์ด้วยนะครับ
ครับ
ก็คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะก็เหมือนกับ
อืม
ได้กลับมาเยี่ยมอาเหล่าแปะ
ครับครับ
นะฮะแล้วก็ยังได้เล่าให้เราท่านพี่พันธ์ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยฝันถึงอาเหล่าแปะ
อืม
ว่าผมเคยเจอท่านตอนอายุ4 ขวบแล้วเหล่าแปะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเหล่าแปะก็บอกผมในฝันนะฮะว่า
ครับ
เหล่าแปะเจอผมนอหวยก็คือ2 ขวบแล้วผมก็ไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าจริงๆน่าจะ4
สองขวบ ครับ
ขวบใช่ไหมหรืออะไรต่างๆแล้วพอดีมีไปเชียงเม้งนะฮะคุณพ่อก็ไปดูที่หลุมของอาเหล่ากงนะฮะเขียนไว้เลย1976
อ๋อ อ่า ฮะ อ๋อ
ก็เลยโอ้โหเป๊ะเลยนะฮะผมยังไปเถียงอาเหล่าแปะในฝันเลยนะฮะว่า
เป๊ะเลยนะ ครับ
เจอท่านตอน4 ขวบท่านบอกไม่ใช่ท่านบอกไม่ใช่เลยนะท่านบอกเจอ2
อ๋อ
ขวบ
สองขวบ
ฮะแล้วจริงๆด้วยนะฮะใช่ไหมฮะแล้วก็โอ้โหได้รับความรู้จากท่านพี่พันธ์นะฮะแล้วก็
อ่า ครับ
ท่านให้ความรู้ในเรื่องต่างๆนะครับแล้วก็ผมก็ได้ไปกราบนะฮะพาคุณน้าไปกราบคุณพ่อคุณแม่ไปกราบนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็วันนั้นปลื้มใจมากเลยนะรู้สึกดีมากเลยนะฮะ
อืมครับ
ก็ได้จุดธูปไหว้เหล่าแปะด้วยนะฮะใช่ไหมฮะแล้วก็ได้
ครับ
ร่วมทำบุญนะฮะขอวัตถุมงคลมาปกป้องคุ้มครองขอให้เฮงๆนะครับก็ขอ
ฮะ อืมครับ
รับพี่พันธ์ก็บอก วันนี้วันดีมากเลยนะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญกันนะฮะในวัน
วันดี อืม
คล้ายวันเกิดของท่านพี่พันธ์ในวันที่
เออ
14 นะฮะ
อืม ครับ
มีนาคมที่ผ่านมานะครับโอ้โหท่านบอกช่วงเช้าก็มีพิธีใหญ่มีคณะสิงโตมาเต้นด้วยนะฮะแล้วเราก็ได้ไปกราบในช่วงบ่าย
อืม ครับ
ผม คุณพ่อคุณแม่บอกให้ไปช่วงไหนดีผมบอกว่าขอตลาดวายนิดนึงเพราะจะมีตลาดน้ำวัดศาลเจ้า
อืมอ๋อครับ
ผมก็เลยพาคุณพ่อคุณแม่และคุณน้าไปประมาณบ่ายโมงกว่า
ครับ
โอ้โหบรรยากาศคนเยอะเลยนะคนมากราบสักการะตลอดเวลาเลยนะฮะแต่เราก็โดนจิตพูดนึกในใจคุณพ่อคุณแม่ก็อธิษฐานจิตในใจบอกเราแปลครับขอให้มีที่จอดง่ายๆนะอะไรเงี้ยแล้วเข้าไปก็หาง่ายๆเลยนะ
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะมีรถมาจอด
จัด
ซ้อนหน่อยแล้วก็บนเราแปะครับ
สอน
ก่อนกลับยังไงอย่าให้ผมต้องเข็นเลยนะฮะเพราะผมก็สรีระอ้วนๆเข็นแล้วเหนื่อยนะ
ครับ
เปาเชื่อไหมเดินออกมาเนี่ยกำลังจะกดรีโมทปิ๊บปิ๊บ รถพี่ที่จอดด้านหน้านี่เขาขับออกแล้วนะ
อ๋อเหรอ <laughs> เหรอฮะ
โอ้โหแมทกันมากเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับเราแปะปอหอจริงนะครับ
ครับ
ฮะแล้ววันนั้นลืมไป
ว่า
ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะผมไปทุกครั้งเนี่ยผมก็จะไปโปะโปยที่หน้าเราแปะขอให้เราแปะช่วยแนะนำนิดหนึ่งว่าในช่วงนี้เป็นยังไงเป็นยังไงวันนั้นนะฮะพอดีออกมาจากศาลเราแปะก็เลย
อ๋อ ฮะ ครับครับ
เดินไปที่ศาลาริมน้ำไปไหว้
อืม
ท่านศาลปึงเถ่ากงปึงเถ่ามาที่ศาล
อ๋อครับครับ
ริมน้ำ
ครับ
นะฮะแล้วก็เจอเจ็ดดำด้วยนะครับแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่เข้าไปกราบสักการะอาจารย์ของอาเซียนแปะโรงสีนะครับ
อืมครับ อ๋อครับ
ศาลปึง ท่านเทพปึงเถ่ากงปึงเถ่ามานะครับแล้วก็จะมีท่านเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ
อืมครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน
เออแล้ว
ศาลปึงเถ่ากงปึงเถ่ามาทุกๆพระองค์เลยนะครับ
ถามนิดนึงนะ ถามนิดนึงทำไมมีจระเข้
สมัยก่อนตามตำนานถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับสมัยก่อนท่านมีพระนะฮะที่ท่านเหมือนกับมีจระเข้แล้วท่านก็มีอาคมมีอะไรนะฮะช่วยสะกดแล้วก็วัดเขาบอกมีตำนานหลายตำนาน
ใน ในเวลาเซงแปะนะเออครับ ฮะ อ๋อ อืมครับ
ก็ท่านเจ้าน้อยมหาพรหมด้วยนะฮะที่สร้างวัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีการบูชาท่าน เจ้าน้อยมหาพรหมด้วยนะครับใน
ครับ
วัดศาลเจ้าเนี่ยนะครับตรงบริเวณศาลปึงเถากงปึงเถามานะครับแล้วก็เป็น
ฮะ
อาจารย์เซียนแปะด้วยนะครับแล้วก็ได้ไปกราบสักการะขอพรท่านเทพเจ้าทุกๆพระองค์ในศาลริมน้ำเลยนะครับเป็นบรรยากาศที่ สุดยอดเลยนะฮะแล้วก็จุดธูปบอกแล้วก็ไปก่อนกลับก็ผีเสียนะฮะตามที่เจ็ดดำท่านเคยสอนไว้
ครับครับ อ๋อ
ในช่วงก่อนหน้าก็ไปรูปนะฮะขอเงินขอทองเข้ากระเป๋านะฮะแล้วหลังจากกลับมาก็ได้ไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับความเมตตากรุณาทำให้เราก็โอ้โห
อืม
เหล่าแปะฐานปึงเถากงปึงเถามาท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
ครับ
มีโอกาสนะครับเรียนเชิญท่านผู้ฟังนะครับสละเวลาไปถ้ามีโอกาสผ่านไปแถววัดศาลเจ้าหรือว่าจังหวัดปทุมนะฮะแวะเข้าไปกราบเหล่าแปะโรงสีนะครับหรือหวยหลังเซียนแปะนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนความรู้หรือขอข้อมูลจากท่าน พี่พันธ์นะฮะ
ฮะฮะ
เสร็จแล้วเดินมาที่ ศาลริมน้ำนะฮะศาลปึงเถากงปึงเถามานะครับท่านอาจารย์ของอาเซียนแปะเหล่าแปะโรงสีนะครับขอความรู้จากอาเจกดำได้เลยนะครับท่านช่วยสอนการไหว้ในศาลปึงเถากงปึงเถามานะครับว่าเราต้องทำยังไงนะฮะห้ามขอห้ามบนนะ
ครับ ครับ อืมครับ ครับครับ ห้ามบ่น
คือเข้าไปถึงต้องไปบอกท่านว่าเราอย่างนี้อย่างนี้เราอย่าไปบนนะเสร็จแล้วถ้าเราสำเร็จนะเราก็เหมือนกับมาเล่าให้
ครับ
ท่านปึงเถากงปึงเถามาฟังว่าที่เรามาขอพรวันนู้นนะสำเร็จแล้วนะฮะเหมือนกับมาเล่าให้ท่านฟังนะครับแล้วขอให้ท่านช่วยคุ้มครองนะฮะแล้วก็มีประชาชนนะฮะเดินทางมากราบสักการะอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่
ฮะ
สุดยอดแล้วผมที่ผมบอกป่าวุฒิแต่เพราะผมก็เลยไปโปะเซียมซีได้เบอร์15หูดีมากเลยนะฮะ
ครับ
แล้วเสร็จที่ศาลปึงเถากงปึงเถามา
ถ้าคุณ ถ้าคุณโป๊ะโป๊ะก่อนสองงวดก่อนก็ได้
โอ้ใช่ไหมเสร็จแล้วผมก็โดนจิตผมก็ตั้งจิตบอกว่าอากงอาเซียนแปะนะครับขอเดี๋ยวให้ผมออกง่ายๆนะฮะอย่าให้ผมเข็นนะเพราะก่อนที่จะเข้าไปศาลริมน้ำมีรถจอดอยู่2คันด้านหน้า
ครับ ครับครับ
โอ้ออกมารถเลื่อนคันหนึ่งพอดีที่ผมออกเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
อืม ครับ